ນີ້ ໂອ້ຍ เมย เขาหาก่อนนะ วานนี้เขาก็หาได้แต่ส่ำนี้ สบายดีทุกคน มื้อนี้ก็พบกับช่องฟีมสาวผู้ไทคือเก่า มื้อนี้ข้อยก็ได้มาเซเนาะ มาหาหน่อไม้ จักสิได้หรือบ่ นี่ อยู่แคมเซ ข้อยก็สิเลาะไปพู้น พู้น หาตามมื้อนี้แหละทุกคน เลาะเซขึ้นไปพู้นแหละ ก็สิเฮาโฮย มีโฮยอยู่ตัวนั้น ก็สิเฮาไปแคมโฮย เลาะขึ้นไปพู้น กะไปเบิ่งไปส้มนำกันเนาะทุกคนว่ามันสิได้บ่ มื้อนี้กะ นี่ก็คือถุงข้อย แดดก็ฮ้อนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณอยู่ 8 โมง มาสายแหน่ สายๆ แหน่จักหน่อย ทางนั้นก็สิมีเป็ดลอยน้ำอีก เลาะขึ้นไปพู้นทุกคน ตอนนี้ข้อยก็ได้มาฮอดแคมโฮยทุกคน นี่ทางพู้น สิเลาะขึ้นไปทางโฮยนี่ สิบ่ได้เลาะไปเซเนาะ ถ้าเลาะไปขึ้นไปเซพุ้นก็สิฮอดจอมหาดแหละ ตอนนี้ก็ฮอดกอหน่อไม้แล้ว เฮาก็ไปลุ้นนำกันเนาะว่ามันสิออกบ่ หาก็มีเยอะเป็นปะเลย เพราะว่าหาหน่อไม้กกทุกคน หน่อไม้กก นี่ แบบนี้แหละ ฝนมันก็ทันได้ตกหลาย คันมันออกก็ยังมีหลาย เป็นหน่อไม้กก แต่ว่ามีคนหาอยู่ใด เขาหาอยู่ ดินก็ยังแบบแห้งๆ อยู่ อันนี้คือเขาหาแล้ว เห็นแล้วทุกคน ว้าว นี่ทุกคน ว้าว งามอยู่เด้อ โอ้ย นี่ทุกคน ได้แล้ว ดงแรกแห่งหมาน โอ้มาส้ม อึบ โอ้ออกมาได้แล้ว รอดไป ก่อมันบ่แม่น แปะเนาะหกๆก่อหน่อไม้กะ นี่ก็คือหน่อไม้ข่อยได้แล้ว มาหามือทำอิฐเลยได้นี่ หามือแรก อุ้ยอุ้ยอุ้ย ทุกคนเห็นบ่ ป้า ขาวๆเลย อุ้ย ว้าว ขาวๆเลย <laughs> นี่ หั่งหมด ขอบขอบผม หน่อไม้ก็ได้แล้วนี่ สองดวงแล้ว สองกระโตด <laughs> อันนี้บ้านค่อยนะเอิ้นหน่อไม้ไผ่เนาะ เป็นหน่อไม้ที่แบบ ขาวๆแบบนี้ต้มหวานแซ่บ แกงก็แซ่บเนาะมันสิออกแบบหวานๆ ถ้ามันเขียวแล้วมันก็สิเป็นรสชาติแน่ขมๆแน่ ไปหาต่อ ไปหาต่อเนาะ ไปหากันใหม่ นี่ เอ้า เห็นอีแล้วเห็นอีแล้วทุกคน นี่ ซับแล้ว ค่อยซับแล้ว เห็นบ่ โอ้ย บ่ได้ใหญ่ตัวนี้น้อยๆนึง บ่ใหญ่ปานเลย ซับแล้วนี่ โอ้ย นี่ มันสิออกอยู่แบบนี้ เห็นบ่ ซุ้มๆ เออ นี่ บ่ใหญ่น้อยๆ นี่ คน อันนี้ข้อยก็ได้มาเจอหน่อไม้กะซะเลยเนี่ย หน่อไม้กะซะ สิ แคมน้ำ ได้มาแล้วหน่อไม้กะซะ หน่อไม้กะซะสิบ่แซ่บส่ำหน่อไม้ไผ่ทุกคน ฮ้อน ทุกคน น้ำนะ แบบว่ารู้สึกว่า เป็นแนวเลอกันรู้จักเสียวๆ แหน่จักหน่อย น้ำมันว่า <laughs> สีมันก็สิเป็นแนวนี้เนาะ ขุ่นๆ รู้สึกอยู่ใด รู้สึกเสียวๆ นี่ คือข้อยเห็นหน่อไม้อยู่อันนี้เนาะ เห็นบ่ทุกคน นี่ หน่อไม้ เดี๋ยวสับก่อน บ่มีดอนตั้งกล้อง ได้มาแล้วทุกคน เขียวๆ ฮ้อน เสียวเว้ย ขึ้น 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 บ่ไหว คันแม่นเกิบข้อยตกลงไป คือสิบ่ลงเก็บ น้ำนี่บ่ได้ตื้นๆ ได๋ เลิก ยาวขึ้นไปพู้น ปลากระบอน เฮ้ย อุ๊ย สับพี่เลย อุ๊ย อุ๊ย อ้าว เห็นเสย ได้มาแล้วทุกคน สองกระโตด อันนี้คือฮ่องห้วย เป็นฮ่องลงไป อุ้ย ป้า เห็นแล้ว เห็นแล้วทุกคน นี่ งามอยู่ งามอยู่ ขาวๆ เลย น่ะ นี่ ว้าว อุ้ย ขอแปงผมมัดผมใหม่ก่อนทุกคน บุป่าหลายจนโหยุ่ง ฮ้อนเมย ลืมถือน้ำมา อยากเยอะกินน้ำ ลืม แต่ก่อนก็บ่เคยลืมน้ำเนาะ มัดๆ เอา เมยเนาะทุกคน หิวน้ำ แล้วกะข้อยกะกำลังสิเมือแล้วตอนนี้กะ หน่อไม้กะได้หลายเติบ ยางกะหาดเนาะ ผมกะบ่ได้มัดซ้ำ ยางหาด โหคันไดขึ้นทางไปนาเขา โหคันไดขึ้นมาแต่เซ ว้าว อันนี้ก็คือเซทุกคน ยังบ่มีน้ำหลายเนาะ นั่งพักอีกรอบ เมื่อย คน อันนั้นคือบ้านเนาะ แล้วก็ลงมานี่ก็คือเซ บ้านก็สิติดกับเซเลย เสียดายลืมน้ำ ไปต่อมืออยู่ฮอดเฮือนแล้ว โอ้ยอย่างก็จังแม่นหาดเนาะ ผมก็ยังซ้ำซะซ้ำซะอยู่ มื้อนี้รู้สึกว่าท้องฟ้างาม มีเมฆ ไปมือ โอ๊ย ยะผม ตอนนี้ก็ได้มาฮอดเฮือนแล้วทุกคน มาเบิ่งผลงานค่อยก่อน อันนี้คือผลงาน โอ้ยเหมย เขาหาก่อนนะวาดนี้เขาก็หา ได้แต่ซ้ำนี้ พ่อแกงอยู่ดอก นี่ ได้แต่ซ้ำนี้แล้วทุกคนกะสิอันไปใบแล้วก็แกงเนาะ สบายดีทุกคนคลิปนี้น่ะบีได้ต่อจากคลิปที่ค่อยไปหาหน่อไม้เนาะ คลิปที่ค่อยไปหาหน่อไม้ในอีกมือนึงแล้วก็ต่อมากอ่ะค่อยได้อันไปแกงหน่อไม้อยู่ในเฮิรนหมู่กับอีกมือนึง แต่ว่าคลิปก่อนที่ไปหาหน่อไม้เนี่ย คลิปก่อนที่ได้ไปหาหน่อไม้ก็คือถ่ายแต่ตอนไปหาเนาะ ตอนมาแล้วก็แกงนะมิได้ถ่ายซ้ำก็เลยว่าคลิปนี้ก็ได้ไปแกงหน่อไม้อยู่เฮิรนหมู่ก็เลยมาต่อเสื้อกันเนาะทุกคนเนาะ ก็ต่อแบบว่าตัดต่อเฮาเดี๋ยวเลยก็แกงเฮาเบิ่งเลย แต่เป็นคนละมื้อเท่านั้นเนาะทุกคน มื้อนี้ค่อยก็ได้มาแกงหน่อไม้เฮิรนหมู่เนาะทุกคนว่าอย่าไปโรงเรียนผัดรถผัดเสก่อนเนาะรถเพ่ก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยมาอันแกงหน่อไม้อยู่เฮิรนหมู่แกงง่าย นี่ หมู่ค่อยก็กำลัง ตำมะเพ็ด
มีพ่อมากินเดียวมึง
ยังอยู่เฮิรนนะ อันนี้ก็เพิ่นว่ามาเผ็ดมีพ่อก็ได้มือเอาใหม่อีก ได้ต้มแล้วแล้วเนาะต้มไว้จืดแล้วเนาะไหมกะ มีแต่เฮาสิเกมแกงเนาะก็หาเคิงเซอร์พี่เลยมีกระปูแดงอีได้ทุกนี่ อันนี้ก็คือกระปูแดง กระปูแดงนี่แกงเส้นหน่อไม้แซ่บแซ่บ นี่ กระปูแดงนะมันสิแตกต่างจากกระปูนาเนาะทุกคน กระปูแดงมันสิมักอยู่ในป่า แต่กระปูนานะอยู่ในอัน ตามไร่ตามนาเนาะ ถามว่ารสชาติของกระปูแดงกับ กระปูนานะแตกต่างกันแบบเลย กระปูแดงมันสิแซ่บกว่าสำหรับข้อยนะ แล้วก็หายากกว่าอีก หายากกว่าแล้วก็แซ่บกว่ากระปูนา
ล้างผักซ่อมผักไว้ท่าเนาะ
พักพี่เลยนี่นะ
ไว้ อันนี้เป็นผักค้า
ผักคะคนไทยเขาเอิ้นผักเพื่อวะ สะอม
ชะอม
<laughs> ผักสะอม
ชะอม
อันนี้เด้
ใบยะนาง
ใบยะนาง มียอดมะโบบพร้อม อันนี้ก็คือยอดมะโบบ เสิร์ฟพี่เลยเนี่ยละตำมะเผ็ดเนี่ย
เสื้อเกิดกับแป้งโน่
เสิร์ฟเกลือแป้งโน หลังจากตำแล้วแล้วก็ เอามาเสิร์
น้ำลายกันนะ
ฟมะเผ็ด
เสื้อมากเพชรแล้วก็เสื้อปลาแดนี่ เสื้อเหมือนนี่เนาะ
เสิร์ฟปลาแด เสิร์ฟมาเลย
บ่เหลือแล้ว
มีตอนป่าพร้อม <laughs> เสิร์ฟมาทางตอนป่า นี่ ว้าว ขั้นตอนต่อไปดิ
ตำเข้าเบอร์
ตำข้าวเบอร์ ล้างใบ ย่านาง
จะนั่ง
ใบย่านางใบจานาง กระปูแดงก็มีแต่กระปูแดงตัวแม่ทั้งหมด คลิปที่ค่อยเคยไปขุดกระปูแดงบางคนถามว่าอันกระปูแดงนี่นะเลือจังเบิ่งอ้อเนาะว่าเป็นตัวแม่หรือตัวผู้ตัวแม่อันนี้มันสีใหญ่ กระเตวมันบ่อันนี้ <laughs> กระเตวไข่มันสีใหญ่ถ้าเป็นตัวผู้มันสีน้อย
สีน้อย
ฮะ
สีน้อย
จีน้อย <laughs> ติ๊กเอ็ดเพอ ติ๊กกินเพอ บ่
กินน้ำได้
ติ๊ก กินเพอวะ
จำกินน้ำได้
กินนมทอด
ก็สิมาเบิ่งเนาะว่าน้องฟิล์มเพิ่นเฮ็ดฟิเลโยนี่ เฮ็ดเพอร์ฟิล์ม
อันนี้ก็กำลังซ่อมย่านางใบย่านางใบจะนางเนาะ
อย่าตำเข้าเบอร์เนาะอย่าตำจะนาง
เฮาก็สิแกะเอา พี่เหลือว่าอันนี้มันอ่อนนะ
แกเอาก้างมันอ้อ
ก้างมัน
เอาแต่ใบมัน
เอาก้างมันแล้วก็เอาแต่ใบมัน
เพิ่นสิลงมือตำเองเนาะรอบนี้
ตำข้าวเบอร์เซเว่นปรุงแซ่บมีแซ่บก็ขึ้นอยู่กับอันสาวโมได้สาวโมเป็นคนปรุงแล้ว อันนี้หน้าที่ตำจะนางซื้อๆ ตอนต่อไปเฮาก็สิมาตำ จะนาง ตำเอาแบบเละๆเลยเด้อ <laughs> เอาแบบเละๆเลย ตอนนี้ค่อยก็ได้ตำพอแล้วรู้สึกว่ามัน แลได้ส่ำนี้เลยทุกคน ก็เลยพอคน เดือดเดือดเลย ได้ผักพีละมาอีละ
ผักสะแงะเอามาเสิร์ฟแกงหน่อไม้ให้มันหอม
ผักสะแงะ นี่ทุกคน
ๆล้างก่อน
ผักสะแงะหน้าก็ได้บ่
ได้
ตอนนี้เฮาเอ็ดเพอ
กำลังจะเตรียมเครื่องลงเซอร์นี่จะเซอร์น้ำข้าวเบือเนาะ ถึงขั้นตอนนั้นเลย
น้ำจะนางน้ำข้าวบือ ขั้นตอนสุดท้ายบ่เนี่ย
งานยังเสร็จถ้าได้จะเซอร์พัก
เอาลงเลย แซ่บอยู่บ่แกงมื้อนี้
สุดยอด
<laughs> สุดยอดความแซ่บบ่ท่านได้กินซ้ำดอก ว้าว
ปูแดงเยอะๆ
แซ่บสุดและแกงใส่กระปูแดง แซ่บสุด
สุดยอด
ผู้นี้แกง เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาผัก ไปเซอร์
สะแงะ สะแงะหอมๆจ้า
เสิร์ฟแบบหอมๆแล้วก็ปรุง กำลังเดือดเดือด สุดแซ่บและหิวข้าว
ยังบ่ได้กินข้าวเลย
ตอนนี้เวลา 11 โมงท่านได้กินข้าว มีกระป๋องหม้อ
ร้อนเลย
ฮ้อนบ่
เรียบร้อย
ปรุงแล้ว ว้าว อู้หอมเด้
หอมทวดๆเลย
ว้าวกระปูแดงพร้อม
หอมกระปูแดงเด้ ตั้งเอาในนะผักขานะ
เอาผักขาพอ ตักมาแกงแล้วแล้วก็เอามือกินพูน ย่างไปก่อนละ แกงอยู่เฮือนหลังนี้เมื่อกินอยู่เฮือนหลังผู้เมื่อกินเฮือนคอยเนาะ ย่างไปก่อนแล้วผู้ กำลังฮ้อนๆเลย ฮอดแล้ว อันนี้ก็คือเฮิรนคอยเนาะ หลังนี้ ขายน้ำปั่นพร้อม แคมวัดเลยได้หน้าวัด
กินได้มั่งนี้นะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
นี่ เขาอีพวกอีแม่กำลังกินข้าวอยู่ แบ่งหน่อไม้เฮาแบ่งไปแล้วครึ่งหนึ่ง กินคนละบอน
มามา กินข้าวง่ายน้ำเดียวเด้อ
เป่าก่อน
พอ
เป่า
เต็ง เป่าแล้ว เป่าแล้ว เป่าแล้วพอแล้ว
กินข้าวกัน
อืม
จำเนื้อพี่
สับสับ ก็กินข้าวมันเยอะทุกคน แบบ อาหารก็บ่เห็นสำเนาะเพราะว่าตั้งกล้องผัด เขาเห็นอาหารผัดมีเห็นคน จักผิดตั้งกล้องเร็วเลย ของกินจ้ำเนาะแบบว่ากระจกมันมีสูงนะ กระจกมันต่ำ